สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราอยู่กับ Bridgestone Turanza 6นะครับลูกค้าเรานะครับก็พี่ก๊อฟนะฮะใช้ BMW 320D นะฮะวันนี้มาให้ผมดูแลเปลี่ยนยางได้รับความไว้วางใจจากพี่ก๊อฟให้เลือกให้เลยผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับเป็นยางเรือธงของ Bridgestone เลยนะครับเป็น Bridgestone นะครับ Turanza 6เป็นยางเทคโนโลยี Enlighten นะครับก็คือ 1 นุ่มกว่าเดิม 2จับถนนดีกว่าเดิม แล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานนะครับยางตัวนี้นะครับรองรับ EV ด้วยนะครับนี่นะ EV Ready นะครับมีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญผ่านมอกเรามาดูในเรื่องของดอกยางนะครับยางมี 4 ช่องรีดน้ำนะครับแล้วก็เป็นยางแบบ 5บล็อกนะครับเป็นยาง asymmetric ซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับด้านในนะครับในช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งอย่างมั่นใจนะครับแล้วก็ด้านนอกนะครับช่วยในการรีดน้ำแก้มยางครับเป็นแก้มยางโครงสร้างแข็งแกร่งนะครับตามสูตรเอกสิทธิ์เดียวของ Bridgestone เลยนะครับ Bridgestone นะครับผ่านมาตรฐาน Euro 4นะครับทุกเส้นนะครับบาร์โค้ดนะครับเรียบร้อยออกจากประตูโรงงานมาตรฐาน Made in Thailand คู่หน้าเนี่ยเป็น 2 2 5 4 5 18 นะครับส่วนคู่หลังเนี่ยจะเป็น 2 4 5 4 10 18 นะครับก็เป็น Bridgestone เน้นของดีมีคุณภาพ Bridgestone ตัวนี้ราคาปรับลงมาถูกกว่าเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าอยากได้ยางที่เน้น performance ในการจับถนนดีเข้าโค้งมั่นใจนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยผมแนะนำเลยเป็น Bridgestone Turanza 6นะครับเป็นยางตัวเรือธง flagship ของ Bridgestone เลยนะครับเน้นของดีมีคุณภาพ เน้นยางที่มีโครงสร้างแข็งแกร่งโทรมาคุยกับผมครับ 0955193562 นะครับบริการครบๆเลยนะมีเปลี่ยนยางถอดสายยางเปลี่ยนจุ๊กผงล้อตั้งศูนย์ให้ครบดูแลแบบเบ็ดเสร็จเลยครับผมฝากไว้ด้วยครับกับแนวทางการแต่งรถอีกหนึ่งแนวทางครับผมสำหรับรถยุโรปไปครับ